โอ้โห มีรสอะไรบ้างเนี่ย
เนื้อเขาไปไหน
อ่ะยิ้มก่อนยิ้มก่อนอ่ะหันหน้ามาก่อน
ไป
หนึ่งสอง โอเค มีกี่รสเนี่ยตกลงรสไหนอร่อยเนี่ย
แล้วของหนูจะละลายแล้วนะ
กินของตัวเองน่ะนะ
พวกกอด
กินกิน
อะไรนะ ทุกรสอร่อยเลยเหรอ
ทีนี้กินของหนูนะลูก
กินของตัวเองมันละลายแล้วน่ะนะ
โอ้ตายแล้ว อันนั้นไม่ใช่
หืม
อะไรนะมันไม่รู้
อืมแล้วไม่รู้
ส่งให้น้าหญิงดูหน่อย
umm milk นะคะ ที่ฟาร์มโชคชัย
เรื่องความรัก
ใช่ เดี๋ยวขออนุญาตกินไอศครีมก่อนนะทุกคน
เฮ้ย
โอ้โห เดี๋ยวมันกินด้วยนะ มันนึกว่าให้มันกินจริง ๆ นะ อ่ะยิ้มหน่อยหนึ่งสองเจ๊ โอเค มันอยากกินอ่ะ แต่บอกว่ากินไม่ได้นะไอศครีมมันเป็นของน้องอ่ะเดินตามยายไป เจ๊เจ๊ตักกิน อันนี้คือแพะ อันนี้คือแพะอ่ะคราวนี้เดินตามยายไปเจ๊เจ๊ขาดูทางด้วยลูก จูงหมาก่อน จูงหมาก่อน แต่ไปนั่งกินตรงนู้นก็ได้แล้วก็ดูมันก็ได้ นั่นไงป๊าป๊ายืนรออยู่ตรงนี้ เจ๊เจ๊ถือดีๆอย่าแกว่ง อ่ะหนูไปยืนกินแล้วดูมันได้ ยืนกินอยู่ตรงนี้ได้ อ่ะแล้วก็ดูเพื่อนให้อาหารมานะหนูตักไอศครีมหนูกินดีๆลูก หนูตักไอศครีมหนูกินนะ เออ เห็นไหมเพื่อนเอาหญ้าเนเปียให้มันลูก ไม่ไปใกล้นะคะ เด็กถอยออกมาอีกก็ได้ลูก ดูห่างๆ มายืนกับหมาม่านี่ มายืนจุดนี้ มายืนจุดนี้ดูห่างๆ มันจะได้ไม่สะบัดตัวใส่หนู หนูกินหนูกินไอศครีมของหนู เหม็นไหม
มาดู
มันเป็นไรคะ
ดูข้าง
ใช่ แกะ เด็กๆเห็นไหม แกะมันจะมีขนปุกปุยอะลูกน่ะ ขนปุกปุย แต่ถ้าแพะอะมันจะไม่มีขนเยอะ ส่วนทางโน้นเป็นวัว เป็นลูกวัว ไม่เข้าหรอก
โอ้ตัวของเล่น
แวะเที่ยวนะคะ
มันไม่ได้กินนมเลย
อร่อยไหมคะ ใช่ก็เลยครั้งนี้รู้ก็เลยต้องซื้อเป็นถ้วย
แลบลิ้นเลยแหละ
แลบลิ้นหรอ
รอแล้ว
ไหนทำยิ้มสิยิ้มสิคนเนี้ย ทำไมทำหน้าเบเบ้ เนี่ยชอบทำหน้าเบเบ้นะเนี้ย
นี่ก็จะหมดแล้วเร็วๆละลายแล้วเนี่ย
โอเคเดี๋ยวมาเทใส่หัวน้อง ให้ป๊าป๊าทิ้ง
ใกล้จะหมดแล้วทีนะ
ทำหน้าเบเบ้ อ่ะเช็ดปากก่อนลูก
นี่แกะไว้ยังกิน
เอ้ย <laughs> นิดามันเรียกว่านิดาไอ้ยิ้มสีสองพี่น้องยิ้มสีหนึ่ง
ก็น้องไม่อยู่คนเดียว
เกเรอ่ะยิ้มให้หมาม่าหน่อยทีนึง
เกเรของจริงนะ
อ่ะเกาตูดแล้วค่ะเกาตูดแล้วค่ะ อ่ะไปดูสิคะมีอะไรแนะนำให้พี่ๆรู้จักอีกคะ หิวจังเยย หิวจังเยย
นี่ไงก็จะมีเสือ
มีเสือด้วยเหรอ
สัตว์เผือกข้างใน นอกนั้นเป็นจำลองหมด ก็จะมีสัตว์เผือกอยู่เนี่ยแหละ
มีเสืออะไรอ้อม
นี่มีกิจกรรม ข้างใน
อันนี้ก็จะขับรถชมข้างในได้
นี่ไง นะ กระต่ายนี่ไง
นี่ก็จะขับรถ
โอ้ยไปแบบเลยนะ
ไปชม
ขับรถไป มาเขาบีบนม
แล้วเหรอ ดื่มนมวัวเหรอ
แม่
อ่ะเดินข้ามไปค่ะ
ทำไมต้องไปทางนี้ด้วยแต่ก็
กำลังจะไปดูอะไรอ่ะดาริงค่ะมันมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเหรอคะ โชคชัย museum อะไรคะ
นี่ไม่ได้หนู เรียนปากโชคได้
มีเฮลิคอปเตอร์ ไม่มีช้างแล้วช้างหายไปไหนแล้ว ช้างหายไปแล้ว อ๋อช้างไม่อยู่เหลือแต่กระต่าย เหมือนกระต่ายมันหายไปไหม
ของเรายังตายเลย
น้องมาหาดาริงอ่ะ
มันทำอะไร มันรักน้องเหรอ
สามตัวเลยเหรอ
มันรักน้องหรือเปล่าล่ะ
มันสีดำเกเร
ทำไมมันถึงเกเรคะ
มันเป็น
มันเป็น อะไร
ตองนางเราต้องซื้อแล้วไว้ใส่
หรอ
ไปดูแพะ
ไม่มีแล้วลูก มันไม่มีแล้วลูก ไม่มีแล้ว มันจะหมดแล้วลูกมันตาย มันนึกว่าหนูจะให้อาหารมัน
เฮ้ย
มันหิว
มันกระโดดมาใส่หนูเลย
เออมันนึกว่าหนูจะให้อาหารมันไง
ไปให้อาหารมันหิวอ่ะ
เออมันหิว มา
นั่นไงมันก็ขึ้นไปอยู่บนได้
อันนี้นก ใช่แล้ว มีเครื่องบิน โอเคไหมคะ ป่ะ บ๊ายบายอย่าลืมอะไรคะ อย่าลืมอะไรคะ น้าแดงนะคะตัวร้อนมาหรือเปล่าคะ